โอเคใช้เวลาไม่นานจะ เอ่อรีบให้จบเพราะว่า ไม่อยาก make up class เราจะเริ่มสอบวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวดูแผนที่ไปวันที่ดิ ใช่เราเริ่มสอบจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์สุดท้าย เอ่อจะได้ไม่ต้องหาวัน make up class <laughs> เห็นครับแต่เขาไม่เคยเห็นผมในสายตาเลยขอบคุณมาก <laughs> เขาไหนวะเบส โอคาเหรอ สัปดาห์นี้เป็นงี้ เอ่อมันมีหนึ่งส่วน ที่ จะออกข้อสอบก็คือการอ่านผล เราไม่ต้องซีเรียสเนาะว่าใช้ผมถามแบบใช้คำสั่งอะไรอย่างนี้ไม่มีทางไม่ถามอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ได้ไม่ถามอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ถามว่า อันเนี้ย เช่นนะสมมุติว่าผมสงสัยว่ากอไก่ขอไข่ผมก็ออกโจทย์ไว้ให้ข้อที่ยี่สิบสมมติ สงสัยว่าสองเรื่องเนี่ยเกี่ยวข้องกันไหม ซึ่งผมไม่บอกหรอกว่าเป็นค่าอะไรเพราะเกี่ยวข้องกันไหมเนี่ยมันก็จริงๆมันคือ chi square ถูกไหม อะผมก็ไม่บอกผมบอกสองทางสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันไหมแล้วผมก็ให้ สมมติฐานมาผมก็เขียนเออผมผมให้ h ศูนย์กับ h หนึ่งมาให้คุณเขียน แล้วก็ให้ตารางแสดงผลและให้แปลผลอะจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้คือ ให้ดูว่าเขาแปลผลยังไง อะไปพร้อมๆกันให้ดูว่าแปลผลยังไงใช้เวลาไม่นานมากเพราะว่าจริงๆมันก็คืออาจารย์บอยก็สอนไว้แล้ว ผมก็ยกเอาไฟล์ที่ผมใช้ในวิจัยจริงอะตอนขอตำแหน่งเนี่ยก็เอามาเอ๊ะขออย่างวันนี้อันนี้อย่างอันนี้อันนี้งานใหม่ อะ อันนี้งานใหม่ก็ไปเก็บมาเท่าไหร่วะจริงๆเก็บมาสี่พันคนอันนี้มันแค่จังหวัดเดียวพื้นที่เดียวมัน พันเท่าไหร่วะพันพันเก้าสิบกว่าคนพันเก้าร้อยกว่าคน พันเก้าร้อยกว่าคนเนี่ยก็ทำเหมือนที่เราทำเลยก็กรอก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 ใส่ไป หน้าตาก็ประมาณนี้ เนาะมี ตัวแปรทั้งหมดเท่าไหร่วะ เฮ้อ มีแค่นี้ร้อยสี่ตัวแปรโดยประมาณร้อยสี่ร้อยสี่ข้อคำถาม อันนี้ก็คือตัวข้อรวมของแต่ละอัน เช่นมันมีตัวแปรของผมเนาะโมเดลมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกตัวแปร มีหกมีมีหกมีหกตัวแปร ก็มาพันพันโยงโยงกันก็ว่าไป อะ ตั้งต้นแบบนี้ มากี่คนละโอเคผมสอนเลยนะ อะสมมุติว่า ผมสงสัยมากๆเลยว่า ระดับการศึกษากับอาชีพเนี่ย ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวแปรระดับกลุ่มเนาะ เราเอ่อเราดูที่ค่า value เนาะอะ ระดับการศึกษา ผมมีหกระดับ ประถมมัธยมอนุปริญญาปริญญาตรีสูงกว่าแล้วก็อื่นๆเต็มที่ก็เป็นได้แค่ ordinal ถูกไหมเพราะว่าเพราะว่ารู้ว่าประถมแต่ป .สี่ ก็อยู่ประถมป .หก ก็อยู่ประถมแต่เขาอยู่ในกลุ่มประถม มัธยมศึกษาก็ถึงถึงหกหรือปวชอนุปริญญา ปวสปริญญาตรีปริญญาสูงกว่าปริญญาตรีอาจจะโทเอกก็ได้เพราะฉะนั้นเราพอเรียงลำดับกันได้ แต่ไม่รู้ความห่างของมันเพราะฉะนั้นตัวแปรอันนี้คือ ordinal เนาะ ผมสงสัยว่าระดับการศึกษาของคนในพื้นที่นั้นน่ะจังหวัดเนี้ย กับอาชีพเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม ซึ่ง ถ้าสงสัยแบบนั้นมันก็ต้อง ใช้ chi square เนาะเอ๊ะเดี๋ยวผม เออไม่เป็นไรได้อยู่ใช้ chi square เนาะใช้ chi square ผมก็หาคำสั่ง chi square อยู่ไหนวะ อ๋อ cross tab table เดี๋ยวนะ cross tab ทำไมต้องใช้ cross tab ก็เพราะว่าตัวแปรหนึ่งก็อยู่แนวหนึ่งตัวแปรหนึ่งก็อยู่อีกแนวหนึ่งมันก็ cross กันจบ cross tab เราสงสัยเราให้ row โดยธรรมชาติสิ่งที่เราสงสัยมากกว่าจะอยู่เป็นคอลัมน์ สิ่งที่เราเป็นตัวมันไม่ใช่ตัวแปรตามหรอกแต่เป็นสิ่งที่รองกว่ามันจะอยู่เป็น row เพราะฉะนั้นเราสงสัยว่าอาชีพระดับการศึกษา เกี่ยวกับอาชีพไหม แหมก็ใส่เข้าไปเนาะ ติ๊กสถิติหน่อยใช้ค่า chi square เดี๋ยวให้นี่ด้วยดีกว่า ให้มันโชว์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่าผมว่าไอ้นี่แม่งวิเคราะห์ไม่ออกแน่เลยเพราะว่าอ่า ข้อตกลงเบื้องต้นของมันมันต้องมากกว่าห้าเซลล์ ก็อ่าหมายถึงว่ารายการตอบจะต้องมากกว่าห้าผมไม่แน่ใจว่าอื่นๆคนตอบเยอะไหมไม่เป็นไรช่างมัน ไงผลก็ออกอะ เรามาดู ผลออกแบบนี้ เขาก็บอกว่าสนใจว่าศึกษากับอาชีพเนี่ย มันสัมพันธ์มันมันเกี่ยวข้องกันไหมเราก็ใช้เราก็ใช้ chi square แล้วเราใช้ chi square เวลาอ่านผลเนี่ย เวลาอ่านผลเนี่ยเราอย่าตกใจถ้าเราสังเกตดูดีๆปั๊บ ที่ตารางอ่านผลนะมันจะมีค่าสถิติที่เราสนใจอยู่นี่ผมแอบไกด์ข้อสอบไปนะเพราะผมต้องเอามาเพราะผมต้องเอามาวางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนดูที่ข้อสอบก่อนเห็นไหม chi square คุณรู้แล้ว chi square ถูกไหม chi square ปั๊บแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณต้องตั้งสมมติว่าเป็นข้อนี้เลยนะคุณต้องตั้ง h ศูนย์กับหนึ่งก่อน สำหรับกรณีนี้ h ศูนย์คืออะไร เอ่อโจทย์นี่คือโจทย์คืออาชีพเอ้ยเอ่อการศึกษาทุกทีครับ การศึกษา ผมขอเขียนแค่นี้นะเพราะว่าผมเขียนแบบเมาส์อะการศึกษานะเกี่ยวเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับอาชีพไหมเราตั้งไว้อย่างนี้เนาะโจทย์ปุ๊บอันดับแรกเลยคุณต้องวิ่งมาที่นี่ก่อน สมมติฐานก่อนศูนย์ เราจะตั้งยังไงดีข้อนี้ ตั้งไงดี อ๋อผมก็จะกำหนดนัยสำคัญให้ ในโจทย์ไปด้วยอ่าผมให้จุดศูนย์ห้า อะข้อข้อนี้สงสัยว่าการศึกษาเกี่ยวข้องกับอาชีพไหมอันดับแรกต้องตั้งสมมติฐานศูนย์กับหนึ่ง ไหนใครช่วยหน่อยดิ สดๆเลยครับเบสน่าสงสารจัง
การศึกษาไม่มีผลต่ออาชีพนะครับ
เออไม่มีผลไอ้ละพัดละปัดเอ่อไอ้อากาศอะไอ้ละปัด อย่าเอาไม่มีผล ในเมื่อโจทย์ถามเกี่ยวข้องให้เอาเกี่ยวข้องเก็ตไหม
อ๋อ
เออโจทย์มันถามแล้วเกี่ยวข้องไหมเห็นภาพปะ อะเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น โจทย์ เอช ศูนย์ คืออะไร จำได้ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือการ test independent หรือ association เพราะฉะนั้นเอ่อ ทดสอบว่าสองตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันไหมมันไม่ได้สัมพันธ์ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมเพราะฉะนั้น เอช ศูนย์ ทุกๆครั้งมันต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าคุณกับผม เท่ากันคุณกับผมเกี่ยวข้องกันไหม คุณกับผมเท่ากันคุณกับผมเป็นอิสระจากกันคุณกับผมเกี่ยวข้องกันไหม
อ่าไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวขอบคุณมากเดวิดเพราะฉะนั้นมันต้องบอกว่าผมผมขออนุญาตเป็นตัวย่อนะขออนุญาตการศึกษา มันต้อง ไม่เกี่ยวข้องเพราะมันคืออิสระอย่าอย่าสับสนนะ ไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องเพราะมันคืออะไรมันคืออิสระจากกันไม่เกี่ยวข้องกันนะอิสระจากกันแล้วเธอเป็นอิสระแล้วใครเคยฟังมั้ง ชอบ อุทายเลยผู้บ่าวไทยบ้านไอ้นั่นเข้ายังชื่ออะไรวะ ชอบแซวมันอะชื่ออะไรวะ ไอ้หลังห้องอะ ฟาลุง เมืองไทยบ้านเนี่ยเธอเป็นอิสระแล้วเข้าอย่างฟาลุง ไม่เกี่ยวข้องเป็นอิสระจากอาชีพเนาะเขียนออ่าง ทุกครั้ง คิดอะไรไม่ออกพอในข้อสอบนะ ที่ เอช ศูนย์ เขียนเท่ากับไว้ก่อนเลย เห็นภาพไหมเขียนเท่ากับไว้ก่อน อิสระจากกันคือคุณกับผมเท่ากันคุณกับผมไม่ depend กันคุณกับผมไม่ขึ้นไม่ขึ้นต่อกันเราอิสระกัน เออ เพราะฉะนั้นไอ้ข้างล่างสอ จึงเกี่ยวข้อง อ่าเกี่ยวข้องนะ หรือไม่อิสระก็คือสัมพันธ์กันนั่นแหละไม่อิสระ ขอโทษลายมือนะ <laughs> เพราะว่าเขียนเอาเมาส์คลิกอะ ต้องให้ไอ้ฟ้ารุ่งฟ้ารุ่งนั่งเขียนโดเรมอนเงี้ยเอาเมาส์เขียนมันเก่ง อ่ะ การศึกษาจึงเกี่ยวข้องหรือไม่อิสระต่ออาชีพก็แสดงว่าสองสิ่งเนี้ยสัมพันธ์กัน เวลาอ่านมาอ่านแค่นี้เลยจะเห็นตารางนี้ผมอาจจะให้มาทั้งสามตาราง ก็อย่าสับสนไอ้ในที่นี้เป็นไงเขาบอกมีประถมศึกษาเนี่ยทั้งหมดตอบสี่ห้าคน คนตอบทั้งหมดหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดคนมีคนตอบประถมศึกษาเนี่ย สี่ห้าคน มีอาชีพต่างๆเห็นไหมประถมศึกษาไม่มีข้าราชการเลยไม่มีพนักงานไม่มีอาชีพอิสระด้วยเออไม่มีอื่นๆ อะพอประถมมัธยม มีราชการสองคนเห็นภาพไหม พอสูงกว่าปริญญาตรีไม่มีว่างงานตกงานไม่มีนักเรียนนักศึกษาเลยมีลูกจ้าง มีธุรกิจนี่เห็นภาพไหม ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาสนใจว่าสัดส่วนของอาชีพกับสัดส่วนของการศึกษาเนี่ยเกี่ยวข้องกันไหมดูที่ไทยค่า chi square คุณรู้ทันทีอ่าน chi square ปั๊บ มี chi square ตรงไหนอีกนี่มีอยู่แค่เนี้ย chi square คุณรู้แล้วคุณต้องอ่านเรื่องนี้ แค่นี้เลย จะไปอ่านตรงอื่นทำไมในเมื่อ chi square อยู่นี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กับเกณฑ์ที่ผมสงสัย ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรมากกว่าน้อยกว่า ต้องใส่เครื่องหมายอันนี้หรืออันนี้ บนหรือล่าง
บนค่ะ
ขอบคุณมากใครอะเมื่อกี้เสียงเพราะจัง ใครอะ ใครอะเมื่อกี้อะนัท นัชยาคือใครวะ อ้าวสาวกหมาแดงเรียบร้อยไออากาศมึงติดลบ กูจะฟ้องมึงด้วยข้อหา นำข้อความ ที่ก่อให้เกิดความ ไม่สงบรุนแรงเข้าสู่คอมพิวเตอร์ Hate Speech พรบออกแล้วฟ้องมึงแน่ไม่เปลี่ยนรูปกูจะฟ้องมึงคาบนี้เลยนัชยาคือคนไหนอะ เฮ้ยตอบหน่อยดิคนไหนอะนัชยา
ผู้หญิงตัวเล็ก
หนู
ๆ อะค่ะ ที่ผมสีม่วง
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆไหนวะ
ผมสีม่วง
ที่หนูชอบนั่งหน้ากับเตดวิทย์ค่ะ
นั่งหน้ากับเจด
ที่อยู่ข้างๆกาแฟค่ะ
ผมเขียวแล้วก็ผมม่วง
อ๋อ อ๋อการ์ตูนเหรอ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ยก็บอกการ์ตูนก็จบเรื่อง ไม่รู้จำชื่อไม่ได้โทษทีเอาการ์ตูนเหรอไอยเสียงน่ารักไว้การ์ตูนเอาไว้หลอกตกเหยื่อได้ เพราะฉะนั้น ขอบคุณมากการ์ตูนเพราะฉะนั้นอันบนเนาะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น้อยกว่าจุดศูนย์ห้าตอบหนึ่งหรือศูนย์ครับ ติ๊กบนหรือติ๊กล่าง ติ๊กล่างถูกไหม
ถูกครับ
นะ อ่าน้อยกว่าที่บอกว่าถ้าน้อยกว่าสิ่งอ่าถ้าค่านัยสำคัญที่ให้ จำได้ไหมที่เกิดเราเราคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดตารางปั๊บมันจะให้ค่าพื้นที่มามันจะให้ค่าแล้วเราไปเปิดตารางเทียบแต่ถ้าเป็นคอมปั๊บไอ้ค่าพื้นที่ที่ได้นี่ไง ค่าที่เราคำนวณมันก่อนอ่ะไอ้ที่เราคำนั่งคำนวณคำนวณคำนวณเนี่ยเนี่ยเนี่ย value เนี่ยค่าที่เราคำนวณได้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โหไม่ต้องกังวลเลย เออไม่ต้องกังวลเลยแล้วดูนะ ไอ ดี เอฟ ของมันคือ row ลบหนึ่งคูณคอลัมน์ลบหนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบลบหนึ่งเหลือเก้า ไอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลบหนึ่งเหลือห้าเก้าห้าสี่ห้าก็ไปเปิด degree freedom ที่สี่สิบห้า ที่นัยสำคัญจุดศูนย์ห้า ค่ามันเนี่ยเต็มที่เลยนะ <laughs> ไม่เกินสามไม่ไม่เกินยี่สิบกว่าอะโอ้นี่ไปพันสี่เห็นภาพไหมโอ้ออกไปไกลสุดๆเลย มันเลยให้ค่านัยสำคัญมาศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่รู้ศูนย์อีกกี่ตัวไม่รู้ถ้าปล่อยให้มันศูนย์ก็คงศูนย์อีกเยอะอะอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นตารางก็เป็นแบบนั้นแต่อันเนี้ยเราให้มาสังเกตที่ sig เลย significant หาคำว่า sig เนี่ย sig significant เอาค่าเนี้ยไปเทียบกับค่าที่เรากำหนดไว้น้อยกว่าตอบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเลยถามสรุปผลผมจะมีช่องให้ถามว่าสรุปผลเนาะสรุปผล ปั๊บ ก็ การศึกษาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอาชีพของพื้นที่นั้นจบ ได้แล้วหนึ่งข้อ อ่า นั่นแหละครับ อัดไว้ให้แล้วเดี๋ยวไปแขวนให้ประเด็นนะผมออกหมด ข้อสอบผมเป็นซีรีส์อันนี้ผมบอกข้อสอบได้เลยเพราะว่า เพราะว่า มันคือโชคดีวิชาแบบเนี้ย มันง่ายเพราะมันคือมันคือแสดงวิธีทำมันคือตรรกะมันคือ logic ผมสามารถบอกด้วยซ้ำเหมือนวิศวะบอกปลายเทอมออก thermodynamic model นี้ โอ้โหหัวแตก รับประกันเพราะมันคือโจทย์ที่มันเป็นสากลอ่ะมันไม่มีปัญหาวิชาที่มันเป็น ถ้าคุณจำได้ไอ้กราฟคาบที่หนึ่งอ่ะที่บอกว่ามันมีมันมีวงกลมอ่ะแล้ววิชาไหนบ้างที่มันเป็นอย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่มันมาล้อจักระหรือ math เนี่ย แม้กระทั่งนิตินะผมบอกได้เลยสมมติว่าผมเรียนผมอาญาหนึ่ง โอ้แต่ยังไม่ได้ว่ะ อ่าโมเดลมันอ่าโมเดลมันยังยืดหยุ่นได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวิศวะอย่างเงี้ย บอกได้เลยออกอะไร ผมออกโมเดลนี้โอ้โหแค่นั้นก็หัวแตกแล้วโนเบลก็ได้โมเดลจากโมเดลนั้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็คล้ายๆกันผมบอกได้แต่ว่าจริงๆมันก็เท่ากับไม่บอกถ้าฟังดีๆนะ หนึ่งระดับของตัวแปรยังออก ไม่ออกไม่ได้ เพราะอะไรเพราะพอระดับของตัวแปรสมมติว่าผมออก เอ่อข้อสอบมาสิบข้อผมจะถามว่า ข้อที่หนึ่ง สงสัยว่าข้อที่หนึ่ง เกี่ยวข้องกับข้อที่แปดไหมคุณจะใช้เครื่องมืออะไร รับประกันว่าถ้าผิดตั้งแต่ต้นเรื่องแยกระดับตัวแปรไม่ออกมาทำเรื่องที่สองไม่ออกแน่เพราะทุกสิ่ง มันพึ่งพิงระดับของตัวแปรหมดทุกเครื่องมือพึ่งพิงระดับของตัวแปรหมดเพราะฉะนั้น การกระจายข้อมูลครึ่งเทอมหลังเรียนเพราะฉะนั้นออกการกระจายข้อมูลก็ออกเอ่อ unit of analysis ยังออกอยู่เพราะไม่งั้นคุณก็แยกเรื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นเกือบจะถ้าที่ไม่ออกเนี่ยคือสถานะหรือหน้าที่ของตัวแปร อ่าหน้าที่ของตัวแปรหนึ่งสองสามสี่อ่ะผมจะไม่ออกแล้ว ผมจะออกคือระดับของตัวแปรเพราะยังไงคุณต้องใช้ในวิชานี้ตัวระดับของตัวแปร และนำมาสู่ ใช้เครื่องมือไหน test อันนั้นคือหลักๆเลย แล้วก็มีไอ้ข้อแบบนี้ประมาณกี่คะแนนวะ เอ่อ หกคะแนนจำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้จะเป็นแบบเนี้ย เหมือนที่ให้ให้ดูเมื่อกี้ หน่อยหนึ่งจบ สัปดาห์หน้าเรียนอีกหน่อยหนึ่งเข้ามา test เข้ามาเข้ามาซ้ำของพวกนี้ยกเว้นว่าคุณบอกว่าไม่ซ้ำแล้วพอฉันไม่ต้องการเรียนก็บอก ก็เดี๋ยวจะมีสงสัยเรื่องอ่า งานกลุ่มอ่ะ หนึ่งคนเปิดไลน์ขึ้นมาตอนนี้ช่วยพิมพ์ตามผมหน่อย งานกลุ่มเนี่ย ให้ส่งหลังสอบ ห้าวัน เพราะว่าผมต้องออกเกรดพวกคุณ หลังสอบห้าวันเออเออหลังสอบเป็นสอบเสร็จเลยหลังสอบไม่ใช่ว่าหลังสอบวิชานี้เสร็จ หลังสอบเสร็จห้าวันพิมพ์หน่อยใครใครอยู่ในกลุ่มนะ
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ครับอาจารย์
เฮ้ย ไม่มีคนเข้าลิงก์
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ครับ
มีคนเข้าลิงก์ไม่ได้ว่ะทำไงเดียมันไม่มันไม่ไปฟ้องที่ไหนอ่ะ มันเข้าใหม่ได้ไหม เป็นกรรม ใครสุพนัทนะอ่าสุพนัท
ครับ
เอ่อ พิมพ์ว่าเขาเอ่อรายงานกลุ่มเนี่ยส่ง ส่ง
หลัง
หลังจากสอบเสร็จห้าวัน
ครับ
เดี๋ยวนะขอตอบเพื่อนแป๊บนึง
พิมพ์ไปแล้วครับ
อ่ะ เอาอ่าแล้วเดี๋ยวสุพนัทลงอีกทีนะ ห้าวันตอนนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยมี คำถามวิจัยมีวัตถุประสงค์เรียบร้อยมีมีมีส่วนต้นเสร็จแล้วไอ้ที่ให้ทำเพิ่มคือทบทวนวรรณกรรม ของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นก็คือจากคนละหนึ่งชิ้นเนี่ยกลายเป็นคนละสองชิ้น
ทวนใหม่อีกรอบได้ไหมครับอาจารย์
อ่า เออ
ตอนนี้ทุกคนมีเอ่อ
เอ่อให้ให้เพิ่มเติมคือทบทวนวรรณกรรมอ่ะก็คือเอางานวิจัยที่เกี่ยวข้องอ่ะมาเพิ่มอีกคนละหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีงานวิจัยเป็นของตัวเองอ่ะสองชิ้น ทบทวนและสรุปผลมา
ทบทวนวรรณกรรมใช่ไหมครับ
เอ่อทบทวนวรรณกรรมก็จากหนึ่งชิ้นก็เป็นสองชิ้น
เพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง
คนละหนึ่งชิ้น อ่าแล้วคราวนี้ ที่ต้องทำเพิ่มคือตั้งสมมติฐานเอ่อตั้งคำถามวิจัยตั้งสมมติฐานวิจัยแล้วก็ตั้งสมมติฐานในการทดสอบสถิติ
ต้องทำเพิ่ม
คือตั้งสมมติฐานวิจัยตั้งสมมติฐานทางสถิติ
ตั้งสมมุติฐานวิจัย
อืม
และสมมติฐานทางสถิติ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยตอนเราทบทวนวรรณกรรมมาได้แล้วเนี่ย มันจะมีคล้ายๆกึ่งๆตัวแปรเราเราเราหยิบมาก็ได้เราหยิบมาที่เราสนใจมาก็ได้ไม่ได้มีปัญหาเลยเช่นเอ่อ อาชีพมีผลต่อความ ลำบากของการเดินทางไหมอะไรเงี้ยซึ่งพอตั้งแบบนั้นมามันตั้ง มันตั้งสมมติฐานศูนย์ฐานหนึ่งได้ซึ่งมันไม่ถูกหรอกเพราะจริงๆมันต้องมีตัวแปรจริงๆที่วัดได้เหมือนเรื่องนี้ใช่ไหมเหมือนสมมติว่าเป็นงานผมอย่างเงี้ย ผมบอกว่า ความอดทนในการอยู่ร่วมกับคนที่แตกต่างกันเราเราเรียกว่า tolerance คือขันติอะไร ถ้าเกิดว่าขั้วตรงข้ามของมันคือ prejudice คือการกีดกันการแบ่งแยก นะ anxiety คือความวิตกกังวลซึ่งในที่นี้คือความวิตกกังวลในการที่จะอยู่ร่วมกับคนที่แตกต่างกับเรา quality มาจาก quality of contact คือคุณภาพในการติดต่อสื่อสาร quantity of contact คือปริมาณในการติดต่อสื่อสาร เราเป็นมุสลิมในพื้นที่กับชาวพุทธในพื้นที่สรุปว่าเราทำงานอยู่ศาลากลางฉันเลยมี quantity คือฉันมีปริมาณในการติดต่อกับคนที่ศาสนาแตกต่างกับตัวเองเพราะมันเป็นงานแต่ถามว่ามี quality ไหมไม่กูไม่อยากคุยด้วยมันคืองาน แต่ในขณะเดียวกันที่คุณแยกแยะได้ว่ามันคืองาน แม้ไม่มีคุณภาพก็ตามแต่คุณมี tolerance สูงกว่าโดยธรรมชาติอ่ะมันก็เป็นไปใช่ไหมผมก็ผมก็ตั้งสมมติฐานมาก็ว่าไปของคุณก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะมีสิ่งที่คุณทำมาแล้ว วัตถุประสงค์คำถามว่าไปคราวนี้ก็ทบทวนวรรณกรรม ว่าไปแล้วก็มี สมมติฐานวิจัยสมมติฐานทางสถิติศูนย์หนึ่งผมต้องการแค่นั้นเลยสำหรับปลายเทอม พ่วงนิดเดียว Excel ของคุณทำ X ตาราง Excel ขึ้นมา Excel หนึ่ง รหัสนักศึกษาชื่อ คุณวิจัยคุณเอางานวิจัยของคุณมันเรื่องไหนบ้างสองเรื่องสมมติว่าสองเรื่องคุณก็ใส่มาสองอันแล้วคุณเขียนด้านขวาหน่อยว่าผลวิจัยคร่าวๆของเรื่องที่หนึ่งเป็นอะไรสองเป็นอะไร เพราะฉะนั้นกลุ่มคนมีสิบคนคุณก็คือทุกคนก็ต้องถือคนละสองชิ้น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 อ่ะผมก็จะวัดตรงนั้นก็จะดูตรงนั้น ประเด็นคือ อยากจะ off record มากคะแนนมันเกินเกินร้อยอยู่แล้วข้อสอบห้าสิบคะแนน พี่บอยให้ยี่สิบคะแนน มีสอบกลางภาคสามสิบเพราะฉะนั้นอันนั้นคือคะแนนส่วนเกินและคะแนนส่วนเหลือและ อือฮึ ตามนั้น จดทันหมอสุพนัท ไม่นานทัน
ขอขอโทษนะคะถ้าอย่างนี้ก็คือได้ A ทุกคนเหรอคะถ้าคะแนนมันเหลือ หรือว่ายังไงคะ
มันจะเหลือได้ยังไง เต็มสามสิบได้เท่าไหร่ เต็มสามสิบได้เท่าไหร่
เอ่อ
เห็นไหมพอไม่ต้องตอบลืมไปเพิ่มทีเอ่อ ไม่ต้องบอกคะแนนผมก็ลืมไป มันจะเต็มได้ไง ถูกไหม มันจะเต็มได้ไงในเมื่อท็อปเพิ่งได้เท่าไหร่เองเต็มสี่สิบท็อปได้เท่าไหร่วะ สามสองมั้ง มันท็อปไปนะ นั่นน่ะเหลือแปดคะแนนแล้วอะ เออ ก็คือดันก็ นั่นแหละ เจ้าเอก็แน่ใจเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะแค่อยากรู้
<laughs>
ค่ะ
มันจะได้เอทุกคนเป็นไปได้เหรอวะ โอ้ยนี่ก็อำนวยความสะดวกจะแย่แล้วชีวิตจริงแม่งจะอยู่กันยังไง เอ้ย เอาเป็นว่าผมมีคะแนนช่วยแล้วสิบคะแนนแล้วกันเป็นฐานบวก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนเพราะผมก็จะดูว่าใครทำงานไม่ทำงาน แล้วอย่านึกว่าผมใจดีมากนะผมถามสุ่มนะ ถึงทีอะ ไม่พอใจเกรดไหนคุณเล่าให้ฟังที่คุณทำอะไรมา คุณก็ตอบไม่ได้แล้วใครตัวถ่วงเพื่อนอยู่ใครให้เพื่อนทำให้อะอย่านึกว่าผมไม่รู้ อืม
อาจารย์ครับอาจารย์ทวนตรงที่เกณฑ์การให้คะแนนอีกรอบได้ไหมครับพอดีผมพิมพ์ไม่ทัน
เกณฑ์ เกณฑ์การให้คะแนนอะไรอีกไม่มีแล้วเกณฑ์การให้คะแนนอะไร สอบปลายภาคห้าสิบสอบกลางภาคสามสิบอาจารย์พิเศษมายี่สิบคะแนน ร้อยเต็มแล้ว และไอ้คะแนนนี่คือช่วยสิบคะแนน
โอเคครับ
เจ็ดสิบเต็มร้อยสิบ เพราะว่าคะแนนมันตัดเต็มร้อยอย่างเงี้ยก็เจ็ดสิบถ้าไม่มีสิบคะแนนนั้นคุณได้หกสิบคุณก็ได้เกรดหนึ่งแต่พอมีคะแนนนี้คุณก็ทำครบตาม requirement คุณก็ได้เจ็ดสิบ ก็เต็มร้อยก็แค่นั้นเอง อืมแต่ถ้าเกิดว่าได้สามสิบห้า เพิ่มเป็นสี่ห้าคุณก็ F อยู่ดีผมก็ปล่อย F แค่นั้นเอง อืม เพราะฉะนั้นไปตั้งใจทำมาไอ้รายงานอะเพราะมันง่ายมากเพราะผมแทบเพราะคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยรายงานกลุ่มแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ประเด็นคือมันต่อเนื่องเพราะเดี๋ยวเทอมหน้าคุณก็ต้องเรียนแบบเนี้ยแล้วคุณก็จะทำเป็นแล้วระดับหนึ่งอาจารย์วุฒิก็จะสอนง่ายขึ้น คุณก็จะต่อกับอาจารย์วุฒิง่ายขึ้นเพราะไอ้การที่ว่ามันไม่พอหรอกสองชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่พอหรอกมันมันต้องโอ้โหมันเป็นร้อยชิ้น บรรณานุกรมผมทีสิบห้าหน้ายี่สิบหน้าหรอก มันเป็นร้อยชิ้นแต่หมายความว่าอาจารย์ก็จะสอนร้อยเรียงว่าอะคุณเจอแบบนี้คุณอีกสองคนเจอแบบนี้มันร้อยกันยังไง ตอนเขียนเบื้องต้นคำถามวิจัยมันคือที่มาและความสำคัญ ทำไมฉันถึงทำเรื่องนี้อาจารย์พุทธสอนร้อยเรียง แล้วก็สอนทบทวนวรรณกรรมร้อยเรียงหน่อยแล้วก็สอนตั้งสมมติฐานคุณก็ทำวิจัยเป็นแล้วถึงตอนนี้คุณก็ทำวิจัยได้แล้ว เอ้า เวรกรรม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอีกเดี๋ยวเข้าอีก ผมแม่งว่าแล้วน้องถึงเข้าไม่ได้เออผมไม่ได้ login อันนี้ตอนนี้กลายเป็น account ส่วนตัวผมมันได้แค่สี่ห้านาทีเมื่อก่อนเขาซื้อให้ผมไงคณะซื้อให้ ตอนนี้เขาไม่ซื้อให้แล้วเดี๋ยวผมต้องเอา เอาอีกอีก account นึง login เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เอ่ออ่ะเดี๋ยวออกก่อนเลยแป๊บเดียวโทษทีเดี๋ยวผมเปลี่ยน account ก่อน ออกก่อนเลยออกก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอีก account หนึ่ง